สวัสดีครับพบกับจ่าพาจกครับ วันนี้พา มาอัปเดตหน้างานครับ ขุดสระ เอาดินขึ้นไปถมที่ครับ2 ไร่สูง2 เมตร รวมกันก็เป็น ถม ด้านบนนะครับ ประมาณ4 เมตรครับ ขอบถนน ระดับสูงระดับถนนครับก็ประมาณ2 เมตร 20ครับ นี่ก็ยังอยู่ที่เดิมครับอำเภอหนองแสง ดินก็ สระขุดออกไปเยอะแล้วครับ ลงได้ไม่ค่อยลึกดินมันเปียกครับ นี่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้า SK 200-10 ครับ โกเบโก้ เหมือนเดิมครับ XM ยังจอดที่เมืองเลยครับ เดี๋ยวรอลงงานหลังสงกรานต์ ย้ายรถออกมาช่วยเพื่อนก่อนครับ นี่ก็ไปแล้ว 260 ครับ ฮีโน่ ซีรีส์500นี่ก็เป็นของน้องเม่นครับ มีส่วนจะถอยก็เป็นของพี่คมครับพี่อีท ร้อนครับอากาศร้อน ตอนนี้44 องศาครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 10 โมงเช้าครับ บ่ายมานี่โอ้โห คงแบบ ร้อนระอุครับ นี่พี่คมก็ถอยเข้ามารับดินแล้วครับ วิ่ง100 เมตรครับเน้นถึงละ ขยับไปไม่ถึงนาทีครับ ด้านบนก็มี เจ้าฟอร์ดครับฟอร์ดรอดันดินช่วยเมื่อคืน เอารถแมคโครไปเหวี่ยงขึ้นครับรถไถมันดันไม่ได้ดินมันเปียก เดี๋ยวมันจะติดลมครับฟอร์ดของเสียแบงค์ นี่ก็ตอนแรกเอาเนี่ยนะครับ เอา10 ล้อของเพื่อนมาวิ่งแต่มันเป็นข้อเกษตรครับมัน ยกดัมได้ไม่สุดเหมือน พวกรถบรรทุกดินโดยตรงครับ ก็เลยต้องได้เอาทีมงาน จ่าพาจกเข้ามาลุยครับ เป็นดินเปียกครับ ตรงนี้มันเป็นแอ่งน้ำมันไหลลงมาจากข้างบนครับ ตรงข้างล่างก็เลยเป็น ที่รับน้ำ ด้านนู้นก็เป็นเนินครับน้ำก็ไหลลงมาที่นี่ที่เดียว ก็เลยลงลึกไม่ได้ครับ ก็เลยว่า ก็ พยายามจะขุดให้มันได้พอกับที่จะถมแล้วครับ นี่หลงพี่อีทก็ออกไปแล้ว นี่ก็เป็นหลงเสียงซิ่งครับ กำลังเดินหน้ามารอรับดิน เวียนกันอยู่3คันครับ แต่งสไตล์ญี่ปุ่น มีไฟถอย แบ็คคุชิมัตโอจุยคุดาไซ ติดมาด้วยครับไฟถอยญี่ปุ่น บางคนถามมันคืออะไรแบ็คคุชิมัตโอจุยคุดาไซ ถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยก็จะบอกว่า กำลังถอยหลังกำลังถอยหลัง กรุณาระวังด้วย แปลเป็นก็ กำลังถอยหลังกรุณาด้วยกรุณาระวังด้วยแหละครับ แบ็คคุชิมัตโอจุยคุดาไซ แบ็คคุย่อมาจาก เป็นภาษาญี่ปุ่นครับ ก็คือภาษาอังกฤษก็คือ back แหละครับแต่ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงบัคคุบัคคุ บัคคุชิมัตกำลังถอยหลัง โอจุยคุดาไซคือระวังกรุณาระวังด้วย จ่าพระจกจบญี่ปุ่นมาครับก็เลยได้ภาษาญี่ปุ่น ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ